คลิปนี้จะอธิบายถึงแผนรายได้ของ Fingo นะครับ Fingo นะครับเป็นแอปพลิเคชันนะครับซื้อสินค้านะครับคล้ายแอปดังๆบ้านเรานะครับ อันนี้เป็นของจีนนะครับ แต่ว่าตัวนี้สามารถทำให้เรามีรายได้หลักแสนหลักล้านกันได้เลยทีเดียวนะครับ กับการช้อปปิ้งสินค้าและแนะนำการช้อปปิ้งสินค้าให้ท่านอื่น นะครับที่สนใจนะฮะด้วยเงินเพียง 1,599 บาทนะครับ ซื้อสินค้า 1,599 บาทนะครับ สามารถทำเงินแสนเงินล้านได้เลยนะครับ มาดูกันนะครับ เราสมัคร Fingo นะครับ เราจะได้อะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับ เราจะได้สินค้า 1 ชิ้นนะครับ ในราคา 1,599 บาทนะครับ เวลาเราสมัครเสร็จเราสามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกสินค้าได้เลยนะครับ 1 ชุดนะครับ จะมีสินค้าให้เลือกนะครับ ส่วนวิธีการเลือกสินค้านะครับ การอัปเกรดนะครับ ผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ตรงใต้คลิปนี้ ลองกดเข้าไปดูได้นะครับ กดเข้าไปดูได้นะครับ นะใครที่สงสัยนะครับ ลิงก์สมัครก็อยู่ใต้คลิปนี้ ใครที่สงสัยยังไงก็แอดไลน์มาถามกันได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อันที่2นะครับที่จะได้คือส่วนลดนะครับ มูลค่ารวมสูงสุดถึง 1,500 บาทนะครับ เป็นมูลค่ารวมสูงสุด 1,500 บาทนะครับ นะ อันที่3นะครับ สามารถรับ cashback นะครับ 10-15.6% เลยทีเดียวนะครับ 10-15.6% เลยทีเดียวนะครับ ลงทุนครั้งเดียวนะครับ ลงทุนครั้งเดียว 1,599 บาทนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมีการลงทุนซ้ำอีกแล้วนะครับ สามารถรับรายได้ตลอดไปเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
อันนี้คือแอป Fingo นะครับ ดูนะครับ นี่ฮะ เขาได้ดาวถึง 4.7 เลยนะครับ นี่ค่านิยมของเขานะครับ 4.7 ไม่น้อยเลยนะครับ นี่ลองกดเข้าไปดูนะครับ นี่ฮะ การดาวน์โหลดนะครับมากกว่านะครับ 1 ล้านครั้งขึ้นไปนะครับ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ ดูสินะครับ วางจำหน่ายครั้งแรกนะครับ เมื่อวันที่ 5 มกราคม 62 นะครับ ปีที่แล้วนี่เองนะครับ ปีเดียวมีคนดาวน์โหลดกว่าล้านครั้งนะครับ ล้านครั้งก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะฮะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแอปที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับนะฮะ โอเคครับ อันนี้คือรีวิวนะครับ ว่าคนใช้เยอะจริงๆนะครับ
แผนรายได้นะครับ แผนรายได้ของ Fingo นะครับ มี 3 ตำแหน่งทางธุรกิจด้วยกัน อันแรกนะครับ Preference นะครับ Shopper นะครับนะ PS นะครับ PS นะครับ ก็คือ ตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่เราทำการสมัครนะครับโดยซื้อสินค้า 1,599 บาทนั่นเองนะครับได้ตำแหน่งเป็น PS นะครับถ้าเราเป็น PS แบบนี้นะครับแล้วบังเอิญว่าเราไปแนะนำเขาสมัครนะครับแล้วคนคนนั้นเนี่ยนะฮะเขามานะครับเขามาสมัครต่อลิงก์ของเราเนี่ยนะครับโดยที่เขาไม่ได้อัปเกรดหรือว่าไม่ได้ซื้อเหมือนเราเนี่ย 1,599 เนี่ยนะครับไม่ได้อัปเกรดสมาชิกเป็น PS เหมือนเราเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็น shopper ก็คือคนที่แบบเข้ามาซื้อของทั่วๆไปนะครับซื้อของทั่วๆไปนะครับเราก็จะได้รับ cashback นะครับ 10% จากการที่เขาซื้อสินค้านั้นนะครับอันนี้คือรายได้ที่เราอันแรกนะครับที่เราจะได้นะครับกรณีที่เราขึ้นเป็น PS นะครับหรือว่าสมัครเป็นสมาชิก 1,599 นะครับอย่างที่2นะครับถ้าเราไปแนะนำนะครับ PS เหมือนกันนะครับก็คือเขาก็สมัครเหมือนเรานี่แหละนะครับ 1,599 ได้สินค้า 1 ชิ้นนะครับเราก็จะได้รับนะครับ375 บาทนะครับ375 บาทนะครับนะฮะทีนี้ครับถ้า PS ตัวนี้นะครับ PS ที่เราแนะนำมาเนี่ยเข้าไปแนะนำต่อนะครับเป็น PS อีกเรื่อยๆเนี่ยนะครับเราจะไม่สามารถรับรายได้ได้แล้วนะครับเราจะได้แค่คนที่เราแนะนำตรงเท่านั้นนะครับนะฮะกรณีที่เรามีตำแหน่งเป็น PS นะครับ Preferred Shopper นะครับตำแหน่งที่2นะครับตำแหน่งที่2ชื่อว่า AM นะครับ AM เนี่ยเราต้องแนะนำตรงนะครับ10 คนนะครับ10 คนต้องเป็น PS นะครับนะต้องเป็น PS แล้วนะครับ10 คนนะครับและตั้งแต่ชั้นที่2เป็นต้นไปเนี่ยต้องมีทั้งหมด19 PS นะครับรวมทั้งหมดเลยก็จะเป็น30 PS นะครับรวมตัวเราด้วยนะครับนี่10อันนี้19เป็น29รวมเราเป็น30นะครับครบ3คุณสมบัตินี้ก็ขึ้นเป็น AM เลยนะครับนี่ฮะ Affiliate Marketer นะครับ Affiliate Marketer นะครับก็คือ AM ของเรานั่นเองนะครับทีนี้ AM จะได้อะไรบ้างนะครับ AM ครับถ้า AM ไปแนะนำ PS นะครับแนะนำ PS ได้นะครับเราจะได้750เห็นไหมครับได้2เท่าเลยนะครับทีแรกเนี่ยถ้าเราเป็น PS อยู่เราจะได้แค่375ใช่ไหมครับพอเราขึ้นเป็น AM ปุ๊บเราแนะนำ PS นะครับเราจะได้เป็น750เลยทีเดียวนะครับ2เท่าเลยนะทีนี้ถ้าเกิดว่า PS นะครับที่เราแนะนำมาเนี่ยเขาไปแนะนำต่อนะครับเป็น PS อีกนะครับอีกกี่ PS ก็ตามนะครับเราก็จะได้อีก375นะครับเห็นไหมฮะได้375นะครับตัว PS คนนี้เขาไปแนะนำ PS เหมือนกันเขาก็ได้375ใช่ไหมครับส่วนเราเองนะครับเราก็ได้375เช่นเดียวกันนะครับเราอยู่ข้างบนนะครับเราก็ได้375อีกแบบนี้นะครับ Infinity นะครับยาวลงไปเลยนะครับใครจะแนะนำใครก็ไม่รู้นะครับถ้าเกิดขึ้นนะครับเราก็รับ375เลยนะครับ นะนี่คือรายได้ของ AM นะครับทีนี้เราไปดูต่อครับ ถ้าสมมุติว่า สมาชิกใต้สายงานหรือว่าคนที่เราแนะนำเนี่ยนะครับ เขาขึ้น AM แล้วตำแหน่งเหมือนกับเราเลยนะครับ พอตำแหน่งเหมือนกับเราปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเขามีการไปสปอนเซอร์หรือแนะนำคนที่เป็น PS ได้ใต้สายงานเขาทั้งหมดนะครับ เราจะได้รับรหัสละ 75 บาทนะครับ 75 บาทนะครับ ก็ระดับว่าเขาขึ้นเป็น AM แล้วเนี่ยแสดงว่าทีมงานเขาก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะครับนะฮะ ครับก็อย่างน้อยก็ 30 นะครับถึงขึ้นเป็น AM ได้นะครับเราก็จะได้รับ 75 บาทนะครับต่อรหัสที่อยู่ใต้สายงานเขานะครับ แบบนี้นะครับทีนี้ยังไม่จบนะครับ ตัวนี้เราจะสามารถรับ cashback ได้ถึง 14% นะครับส่วนพวก cashback เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูในหน้าต่อไปนะครับนะอันนี้ขออธิบาย หลักๆก่อนนะครับ cashback เดี๋ยวอธิบายตัวต่อไปนะครับ นะทีนี้ครับ ตำแหน่งสูงสุดของเรานะครับก็จะคือ AT นะครับ AT Affiliate Trainer นะครับ มีคุณสมบัติ 3 คุณสมบัติที่ต้องทำนะครับ 1 ที่เราแนะนำตรงเนี่ยนะฮะต้องเป็นตำแหน่ง AM แล้ว 3 ท่านนะครับ 3 รหัสนะครับ ตั้งแต่ชั้นที่ 2 เป็นต้นไปต้องเป็น AM ทั้งหมด 4 รหัสนะครับเรา แล้วก็คุณสมบัติข้อที่ 3 นะครับ อันนี้อาจจะเยอะนิดนึงนะครับ 500 PS นะครับทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งหมดเลยเนี่ยใต้สายงานเราเนี่ยต้องเป็น5 PS อย่างน้อยเนี่ย500 นะครับ เราก็จะได้ขึ้นตำแหน่งสูงสุดคือ Affiliate Trainer หรือว่า AT นะครับทีนี้นะครับถ้าขึ้น AT แล้วก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะครับรายได้นะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับ PS ถึง 500 PS เราก็ได้รายได้เป็นแสนแล้วนะครับ นะฮะ ทีนี้เราก็ไปดูต่อครับ นี่คือตำแหน่ง Affiliate Trainer AT นะครับ AT จะดีอย่างไรนะครับ อันนี้คือตำแหน่งสูงสุดแล้วนะครับ ถ้า AT นะครับ แนะนำ PS นะครับ เราจะได้ถึง 1,013 บาทต่อรหัสนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่านะครับ PS ที่เราแนะนำมาเนี่ยเข้าไปแนะนำต่อนะครับ เป็น PS ลงไปอีกเรื่อยๆเนี่ยนะครับ เราก็จะได้รับ ถึง 638 บาทต่อรหัสนะครับ ต่อรหัสนะครับ โอ้เยอะมากนะครับ นี่แหละครับ สุดยอดเลยนะครับตำแหน่งสูงสุด AT นะครับ รับโหรับเยอะเลยนะครับ ด้วยเงินสมัครเริ่มต้นเพียง 1,599 เองนะครับ เราไม่ต้องสมัครเพิ่มเลยนะครับ ไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ นะฮะต่อไปครับ ถ้าสมมุติว่านะครับ ใต้สายงานเรานะครับขึ้นเป็น AM นะครับ AM นะครับ แล้ว AM คนนั้นเนี่ยนะใต้สายงานเขาเกิด PS ขึ้นมาเนี่ยนะครับ PS ขึ้นมาเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ใต้สายงานเนี่ยเราจะได้รหัสละนะครับ 263 บาทนะครับ 263 บาทนะครับ ยังไม่จบครับยังไม่จบนะครับ แล้วถ้าสมมติว่านะครับ ใต้สายงานเราที่เราแนะนำมาเนี่ยนะครับ เขา ขึ้นตำแหน่ง AT เหมือนกับเรานะครับเหมือนกับเรานะครับ เหมือนกับเรานะครับโอ้กว่าจะขึ้นถึงขนาดนี้ได้ก็แสดงว่าใต้สายงานเราคงมีสมาชิกเยอะมากแล้วนะครับนะฮะ ก็รับไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะ <laughs> ไม่อยากคิดเลยนะครับรวยอย่างเดียวนะครับถ้าทำได้ขนาดนี้นะฮะ ก็สู้ๆกันไปนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับสำหรับ Fingo นะครับ โอเคมาดูกันต่อนะครับ ถ้าเกิดคนที่ขึ้นตำแหน่ง AT เหมือนกับเราเนี่ย นะครับ ใต้สายงานเขาเนี่ยมี PS เท่าไหร่นะครับเราจะได้รับ 75% ต่อ 1 PS นะครับ แล้วก็อันนี้ cashback สูงสุดถึง 15.6% นะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับกับ Fingo นะครับกับการสมัครเพียง 1,599 บาทพร้อมรับ สินค้านะครับรับส่วนลดแถมยังมีรายได้เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะ สุดยอดมากนะครับเงินแสนเงินล้านนะครับสุดยอดนะครับกับการจ่ายไปแค่ 1,599 นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูวิธีการจ่าย cashback นะครับเงื่อนไขการจ่าย cashback นะครับจ่ายคืนนะครับ การจ่าย cashback นะครับ ถ้าเราเป็นตำแหน่ง PS นะครับ เราแนะนำ shopper คือคนที่เขาไม่ได้อัพตำแหน่ง PS เหมือนเราเนี่ยนะครับ shopper เนี่ยนะครับถ้าเกิดเขาซื้อสินค้าเราจะได้ cashback นะครับ 10% นะครับ เราจะได้ cashback 10% นะครับ นะครับ เขาซื้อสินค้าเท่าไหร่เรารับเลยนะครับ 10% ทีนี้ถ้าเกิดว่า PS ที่อยู่ใต้สายงานเราคนที่เราแนะนำมาเขาเป็น PS เขาช้อปปิ้งนะครับเขาช้อปปิ้งเขาซื้อสินค้าเนี่ยเขาจะได้รับส่วนลด 10% นะครับ แต่ส่วนเราจะไม่ได้รับอะไรเลยนะครับเพราะว่าชั้นนี้เนี่ยเพราะเรามีตำแหน่งแค่ PS นะครับ PS เนี่ย cashback สูงสุดก็คือ 10% นะครับ เพราะฉะนั้นเขา shopper ของเขาช้อปปิ้งของเขาแล้วเนี่ยเขาก็ได้ 10% อยู่แล้วมันก็ไม่มีส่วนต่างเหลือให้เราเลยนะครับ นี่คือ cashback กรณีที่เราเป็น PS นะครับทีนี้กรณีที่เราขึ้นเป็น AM แล้วนะครับ ถ้าเราขึ้นเป็น AM นะครับ cashback นะสำหรับ shopper หรือคนที่เขาไม่ได้อัปเกรดเป็น PS นะครับ เราก็จะได้จากการช็อปของเขาเนี่ยถึง 14% นะครับ 14% นะ แล้วทีนี้ พอใต้สายงานคนที่เราแนะนำมาเนี่ยนะครับเขามีตำแหน่งเป็น PS ถูกไหมครับ เขาซื้อของเนี่ยเขาจะได้รับส่วนลด 10% ครับเพราะเขาเป็น PS นะครับทีนี้มันจะเหลืออยู่ 4% ถูกต้องไหมครับเนี่ยเขาจ่ายสูงสุด 14 นะครับเหลือ 4% ทีนี้เราก็จะได้ 4% นะครับจากการซื้อสินค้าของเขานะครับ cashback กลับคืนมาให้เรานะครับ นะทีนี้ถ้าเกิดว่าทีมงานหรือใต้สายงานเราเนี่ยนะคนที่เราแนะนำมาเนี่ยเขาขึ้นเป็น AM เหมือนเราล่ะนะครับ เขาขึ้นเป็น AM เหมือนเรานะครับเขามี all cashback เท่าไหร่นะครับหรือว่า cashback ที่เขาได้นะครับเท่าไหร่ก็ตามนะครับ เราจะได้ 20% ของยอด cashback ของเขานะครับ นะฮะ 20% ของยอด cashback ของเขานะครับ นี่คือ cashback นะครับ ต่อไปนะครับ ตำแหน่ง AT นะครับตำแหน่ง AT นะ คนที่เราแนะนำเป็น shopper นะครับเขาไม่มีการอัปเกรดเป็น PS นะครับ เขาเป็นคนใช้จ่ายทั่วๆไปนะครับมาซื้อของทั่วๆไปนะครับ เหมือนกับมาซื้อของแอปบ้านเรานะครับแอปดังๆนะครับแอปที่เรารู้จักกันนะฮะ ก็จะได้รับถึง 15.6% นะครับในการซื้อสินค้าของเขาเนี่ยเราจะรับ cashback นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าคนที่เราแนะนำมาเขาขึ้นตำแหน่ง PS นะครับ ก็เราก็จะรับส่วนต่างนะครับอย่างว่าครับเขาใช้ไป 10% แล้วนะครับในการ cashback ของเขานะครับ เราก็จะเหลือได้ส่วนที่เหลือคือ 5.6% นะครับส่วนต่างนะครับ AM นะครับเช่นเดียวกันกับตัวนี้นะครับถ้าเกิดใต้งานเราเป็น AM นะครับเขามี all cashback เท่าไหร่นะครับ เขาได้ cashback ที่เกิดขึ้นในใต้สายงานเขาเนี่ยเขาได้เท่าไหร่เนี่ยนะครับ เราจะได้ด้วยนะครับ 20% นะครับเขาได้ cashback เท่าไหร่เราได้ด้วย 20% ของ cashback ที่เขาได้นะครับ เหมือนกันครับ AT ก็เหมือนกันนะครับ เขาได้ cashback เท่าไหร่นะครับเราจะได้ 20% ของยอด cashback ของเขาด้วย นะครับ อันนี้คือการจ่าย cashback กลับคืนให้กับตัวเราและสมาชิกใต้สายงานเรานะครับ นี่คือสุดยอดรายได้ของ Fingo นั่นเองนะครับถึงนาทีนี้แล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าหลายท่านคงจะ สนใจแล้วนะครับกับเงินเพียง 1,599 บาทนะครับได้สินค้าด้วยได้ธุรกิจด้วยนะครับรวยลูกเดียวนะครับแชร์ลูกเดียวรวยลูกเดียวครับนะฮะเพียงเราเอาลิงก์ของเรานะครับแชร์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 ไปนะครับคนที่สมัครมาเขาซื้อสินค้านะครับเขาอาจจะไม่รู้นะว่ามี แผนรายได้แบบนี้ด้วย เพียงแค่เขาซื้อสินค้าเราก็ได้ cashback กลับคืนมานะครับ เพราะว่าแอปนี้จะบอกว่า ส่งของเร็วด้วยนะครับส่งของเร็วด้วยนะครับผมสมัคร PS ไปเนี่ยส่งของภายในวันเดียวครับสั่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงเลย ไวมากๆนะครับสำหรับสินค้านะครับก็น่าสนใจนะครับแถมยังได้ส่วนลดด้วยนะครับ นะครับสุดยอดเลยนะครับเราแชร์ไปเลยนะครับคนที่เขาสนใจสมัครมาเนี่ยเขาก็ซื้อกินซื้อใช้เราก็ได้ cashback แต่ถ้าเกิดเขามีการอัปเกรดนะครับ เหมือนเรา 1,599 นะครับเขาก็สามารถที่จะทำธุรกิจเหมือนเราได้นะครับและเราเองเราก็จะเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ แชร์อย่างเดียวครับแชร์ไปเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะ สมัครไม่สมัครยังไงก็แล้วแต่เขานะครับเรื่องของเขานะครับเรามีหน้าที่แชร์เราแชร์ไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรเสียหายเนาะเราแชร์ไปไม่ได้เสียหายอะไรนะครับโอเคครับ ส่วนใครที่สงสัยตรงไหนยังไงก็ทักมาคุยกันได้นะครับผมจะทิ้งรายละเอียด ลิงก์ไลน์นะครับ แล้วก็วิธีการอัปเกรดนะครับแล้วก็ วิธีการไม่ใช่สินะครับตัวอย่างการสั่งสินค้านะครับ 1,599 เนี่ยนะครับว่าสั่งยังไงแล้วมาถึงเร็วแค่ไหนนะครับใต้คลิปนี้นะครับคลิกไปดูได้เลยนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมครับ
ขอบคุณที่รับชม ช่วยกดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ